ครับ Morning ครับ วันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 วันนี้ก็ ปั่นจักรยานนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ข้างทางเต็มไปด้วยข้าว เขียวๆนะครับ ต่างจังหวัดก็แบบนี้แหละครับ รวยอากาศไม่เหมือนในเมืองนะครับ ในเมืองก็จะ อากาศมลพิษก็จะเยอะหน่อย ก็ ถึงจะไม่ค่อยมีเงินนะครับข้อเสีย ก็ดีอย่างเสียอย่าง มาจากโนนเปือยนะครับ ปั่น จักรยานไปซื้อกับข้าวเจ เทศกาลกินเจกับเขาหน่อย ได้ข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นข้าวจี่ พอได้ลองท้อง สู้งาน เกี่ยวหญ้า ให้ควายนะครับเป็นงานหลักนะครับ งานหลักงานรอง รวมๆกันไป นี่ก็จะ แยกไปนี้ก็จะไปบ้านประกูดบ้านน้อย พอได้ปั่นอยู่นะครับ จักรยาน เก่าภูหมานฟาร์ม เอามาซ่อม นิดหน่อยก็ปั่นได้10 กว่าโลนี่ก็สบายปั่นไป หนองคะน้าแล้ว ขึ้นมาบ้านดู ก็ยังไม่ไกลนะครับก็เอาพอได้อันนี้เป็น มานาวิลเลจนะครับ ก็โครงการที่พัก บรรยากาศดีนะครับ ถือว่าเจริญพอสมควร นี่ครับ นี่ไปบ้านดูนนะครับ นี่ก็ ไปกันทลาลง ออกกำลังกายบ้างครับ เพื่อสุขภาพต้องสละเวลา ให้ เพราะว่าทุกคนก็มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ตอนกลางวันก็ 12 ชั่วโมง กลางคืนก็ 2 ชั่วโมง กลางคืนก็จะ นั่งสมาธิกันนะครับเมื่อวานเดินจงกรม เมื่อเช้านี้ก็ ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตื่นขึ้นนะครับ ภาวนา ไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทนะครับ ได้บุญเยอะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผ่านบ้านครูหมานฟาร์มแล้ว ครับก็ขอยุติ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ